เราจะมาทำน้ำอัญชันนะคะ เพื่อจะเอาไปแช่ทำข้าวเหนียวมูนนะคะ ก่อนอื่น พอเรามีดอกอัญชันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะ เอาตรงนี้กลีบเลี้ยงมันออก นะคะ เอากลีบเลี้ยงมันออก แล้วก็ไปล้างทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไปล้างแล้วเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับที่ หาได้เลยนะคะ เนี่ยทำแบบนี้ให้หมด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม ให้น้ำร้อนๆ ให้ต้องการให้สีดอกอัญชันเขาเข้มๆ ถ้าได้ จำนวนดอกมากสีมันก็เข้มเนาะ แล้วเราเอาไปแช่ข้าวเหนียวกันค่ะ แล้วจะไปทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันกันเนาะ เอาเด็ดกลีบเลี้ยงเสร็จแล้วเอาไปล้างนะคะ ทำความสะอาด แล้วอันนี้เอาน้ำไปตั้งให้พอร้อนๆนะคะ น้ำไปตั้งให้พอร้อนๆเสร็จปุ๊บ เราจะใส่ดอกอัญชันไปทั้งหมดเลยค่ะ เราจะใส่ดอกอัญชันไปทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็แช่ให้เขาสักพักหนึ่งเนาะ แช่สักพักหนึ่งเพื่อให้เขาออกสีเต็มที่นะจ๊ะ แช่สักพัก ให้เขาออกสีเต็มที่แล้วเราค่อยเอาไปกรองดอกออกเนาะ แล้วก็เอาน้ำสีม่วงๆนะคะ ไปแช่ข้าวเหนียวนะคะ นี่ อันนี้น้ำร้อนนะ น้ำร้อน แต่ก็ไม่ได้ต้มให้เขาเดือดนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้สีเขาออกมาเข้มๆเนาะ นี้เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ล้างนะคะ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็เราก็จะแช่ด้วยน้ำดอกอัญชันนะคะ แล้ววิธีที่จะทำให้ข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ สวยเงาสวยนะคะ เราต้องเอาข้าวเนี่ยขัดกับ อันนี้คือสารส้มนะคะ ซื้อได้ตามร้านขายของชำทั่วๆไปเนาะ เราก็เอาเนี่ยข้าวเหนียวขัดกับสารส้มนะคะ แบบเนี้ย ขัดให้ทั่วๆ หมายถึงว่าเอาขัดให้แบบ ข้าวเหนียวเขาจะได้ออกมาเป็นเม็ดสวยเงาสวยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทำไป จนแบบว่าข้าวเหนียวทั่วเนาะ ข้าวเหนียว ทำแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็ล้างออก ล้างออกจนแบบว่าน้ำใสๆอะเนาะ เอาเทน้ำออกนะคะ แล้วก็ล้างอีก ล้างอีก ทำไปอีกสัก 2-3 น้ำนะคะ ทำอีกสัก 2-3 น้ำ แล้วก็ล้างข้าวเหนียวมาสะอาดแล้วเนาะ และทีนี้ น้ำอัญชันที่เรา รอให้เขาเย็นก่อนเนาะ แล้วก็แช่ไปเลยค่ะ แช่ขั้นต่ำคือ 3 ชั่วโมงเนาะ หรือจะแช่ไว้ทั้งคืนก็ได้นะ ถ้าเราอยากให้ เนี่ยข้าวเหนียวเขาสีออกมาออกม่วงๆเนาะ แช่ให้ท่วมไปเลยนะคะ แช่ให้ท่วมข้าวเหนียวเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะพรุ่งนี้ข้าวเหนียวมูนอัญชันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสีก็จะประมาณนี้ให้เขาท่วมข้าวเหนียวเลยนะคะ ที่เราแช่ข้าวเหนียวไว้1คืนนะคะแช่ด้วยน้ำดอกอัญชันเมื่อวานนี้อันนี้เราจะมาพร้อมนึ่งกันแล้วนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะ เวลาการนึ่งนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนะคะจับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดนึ่ง20นาทีนะคะและอันนี้เราก็จะทำให้เขาเป็นรูๆนิดนึงนะคะไอร้อนเขาจะได้ขึ้นมาทั่วถึงนะจ๊ะ ระหว่างที่รอข้าวเหนียวสุกนะคะเรามาทำกะทิที่จะเอาไว้มูนข้าวเหนียวกันนะคะก็จะมีเกลือนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะกับอีก1ช้อนชาใส่เข้าไปเลยนะคะแล้วก็ใบเตยนะคะใบเตย 2-3 ใบนะคะ น้ำตาลทราย225 กรัมนะคะใส่เข้าไป กะทินะคะกะทิ250 กรัมนะคะเอาไปขึ้นตั้งไฟเลยนะจ๊ะ เอาไปตั้งไฟกันเลยนะคะ เราก็คนจนกระทั่งน้ำตาลและเกลือละลายนะคะ แล้วก็ให้ใบเตยสุกนิดนึงเนาะเขาจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ พอกะทิ ที่จะมูนข้าวเหนียวได้แล้วนะคะพอน้ำตาลเกลือละลายแล้วนะคะเราก็ปิดไฟได้เลย นะคะแล้วข้าวเหนียวสุกปุ๊บเราก็จะเอาไปเทใส่ในข้าวเหนียวกันแล้วก็มูนกันนะคะ อันนี้นะคะข้าวเหนียวเราสุกแล้วนะคะเราจะเอาใส่กะละมังไปเลยเนาะเราจะเอาใส่กะละมังไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ กะทิที่เราได้ตะกี้ที่เรากวนพร้อมตะกี้เนาะเราจะค่อยๆใส่เข้าไปทั้งหมดนะคะค่อยๆใส่ แล้วเราก็จะกวนนะคะเราก็จะคนข้าวเหนียวให้มันเข้ากันแบบนี้เนาะ คนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ คือใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ กะทิเราก็ได้อุ่นๆก็ใส่ไปทั้งอุ่นๆแบบนี้เลยนะคะใส่ไปทั้งอุ่นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวกุ้งใส่ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ คนให้เขาเข้ากันแบบนี้ พอเขาเข้ากันเสร็จปุ๊บเราจะพักเขาไว้10นาทีนะคะปิดฝาพักไว้10นาทีนะคะ แล้วพอได้10นาทีเราก็จะมาคนแบบเนี้ย คนแบบนี้อีกรอบนึงนะคะคนไปคนมาให้เขาแบบ ข้าวเหนียวเขาจะแบบว่าฟูขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราพักไว้10นาทีเนาะต้องใช้ฝาปิดด้วยนะคะใช้ฝาปิดด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวครบ10นาทีแล้วเรามาดูกันเนาะ เวลา 10 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูข้าวเหนียวกันเนาะ เราก็จะคนค่ะ คนอีกหนึ่งรอบนะคะ คนเพื่อให้ข้าวเหนียว ให้กะทิเขาซึมตัวเข้าไปในข้าวเหนียวดีนะคะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย คนไปคนมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นฟูมาอีกนิดนึงนะคะ เขาจะขึ้นฟูมาอีกนิดนึง แบบนี้นะคะ คนให้ทั่วๆ แล้วเราก็จะปิดไว้อีก 10 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะปิดไว้อีก 10 นาที เราจะทำแบบนี้ 2 รอบนะคะ ปิดเขาไว้อีก 10 นาที แล้วเราก็พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ สวยเนาะ แบบนี้นะคะ ปิดไว้ ปิดเขาไว้ ให้เขาระอุอยู่ในนี้นะคะ เขายังร้อนอยู่เลย เรามาทำส่วนของน้ำกะทิเอาไว้ราดตัวข้าวเหนียวกันนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ 1 ช้อนชา เราจะคนแป้งข้าวเจ้ากับเกลือให้เขากระจายตัวดีก่อนนะคะ แล้วก็กะทิ 200 กรัมนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาไปขึ้นตั้งไฟนะคะ คนจนกระทั่งแป้งสุกนะคะ แป้งสุกแล้วก็ใสขึ้นมานะคะ เอาไว้ราดข้าวเหนียวนะจ๊ะ ทีนี้เราไปขึ้นตั้งไฟกันเลยเนาะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟก็ กลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ คนตลอดเวลานะคะ จนกระทั่ง กะทิร้อนแล้วก็แป้งข้าวเจ้าสุกนะคะ เขาก็จะรู้สึก ก็จะเห็นว่ามันจะข้นๆขึ้นเนาะ เอาไว้ราดตัวข้าวเหนียวกันนะจ๊ะ คนตลอดเวลานะจ๊ะ นี่นะคะ คนจนกระทั่งกะทิเป็นข้นๆแบบนี้นะคะ เห็นไอร้อนขึ้นไหม นะคะ ประมาณนี้เราก็จะปิดเตาแล้วนะคะ ปิดเตา อันนี้น้ำกะทิส่วนของไปตัว น้ำกะทิไว้ราดตัวข้าวเหนียวนะคะ ได้แล้วปิดเตาได้เลย ข้นๆแบบนี้แป้งเขาสุกแล้วนะคะ ครบเวลารอบที่2นะคะ เรามาดูกันเนาะ นี่สีสวยมากเลยอะ แล้วก็ คนกลับไปกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ คนกลับไปกลับมาอันเนี้ย โอ้ สวยมาก พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเนาะ เนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ใช้แบบเป็นตัวตัวดีมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยเนาะ สวยมาก แล้วเราก็เอาไว้ราดตัวข้าวเหนียวกันเลย กุ้งก็แบบชอบให้มันราดแบบฉ่ำๆอ่ะ ราดแบบฉ่ำๆอ่ะ ลองโรยอันนี้ไปเนาะ โรยอันนี้ไปด้วย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมเนาะ อร่อยไหม นี่ สวยแล้วก็ทำง่ายนะคะ ไม่ยากอะไรเลยนะ นี่ เดี๋ยวกุ้งก็จะเอาไปแจกข้างบ้านด้วย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ลองชิมว่ามันอร่อยไหมนะ ไม่เคยกินกับอะโวคาโดนะ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก แบบว่า กินอะโวคาโดเนาะ อะโวคาโดมันก็ รสชาติของเขาก็จะมันๆน่ะเนาะ รสชาติของเขาจะมันๆนะคะ ก็เข้ากันได้ดีเนาะ เข้ากันได้ เพราะว่ามันก็อร่อยดี มีประโยชน์ มีไขมัน โอเมก้าอะไรเยอะแยะเนาะ อะโวคาโด แล้วก็ เนี่ย ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรไว้ให้ ใครชอบศาสตร์นวดหน้านะคะ ไปเรียนได้เลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้ว ตั้งแต่ part 1ถึง part 8สอนละเอียดทุกขั้นตอนเรียนฟรีนะจ๊ะ ใครสงสัยตรงไหนถามได้เลยนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะจ๊ะ กุ้งเปิดคอร์สออนไลน์นะคะ มีคอร์สพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ บราวนี่สอนตีบัตเตอร์ครีม แล้วก็ คอร์สใหม่มี2คอร์ส คือลอดช่องดอนหวายกับ โดนัทเค้กนะคะก็คอร์สละ 999 บาท ถ้าใครอยากเรียนทั้งหมด 5 คอร์สนี่เลยให้ไปเลย 2,900 บาทนะคะ หรือถ้าใครอยากเรียนทีละคอร์สก็ 999 บาทเนาะ แล้วก็เรียนได้ตลอดชีวิตไม่มีลบแล้วการันตีความอร่อยนะคะอร่อยทุกคอร์สเนาะ เพราะว่าเป็นคอร์สที่กุ้งทำขายจริงๆที่บ้านนะจ๊ะ และอันนี้ทำง่ายมากนะคะ ลองไปทำกันดูนะ สนับสนุน เฮ้ย แบบอร่อยดีงามอ่ะ ใครอยากขายของออนไลน์นิดนึงนะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง กุ้งขายน้ำนัชชานะคะ สลายฝ้าสิวกระริ้วรอยนะคะ จบในขวดเดียวนะคะ เห็นผลเลยในขวดหนึ่งก็เห็นผลแล้วดีขึ้นนะคะ ใสขึ้น ขวดละ 290 2 ขวด 500 5 ขวด 1,000 หรือถ้าใครอยากขายนะคะ เริ่มต้นที่ 20 ขวด 2,600 บาทเนาะ อ่ะ บอกสั้นๆแค่นี้ แล้วเดี๋ยวจะไปเขียนสูตรให้นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์เลยวันนี้มาสายเนาะ แล้วคนดูกุ้งเยอะมากวันนี้เนาะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปเขียนสูตรให้สวัสดี